อ้าวตาย
เอ้า
ไม่โดนเลยอ่ะ
โดนเฉย
ไฟไม่ช็อตวะ
ไม่ได้เปิดเปล่า
ช็อตเอง
คุณการไหนว่ามีที่ให้เขาตีผีไง คุณการโกหกเขาอ่ะ
<laughs>
อ่า
ไปแล้ว
เอ้า อะไรวะเนี่ย
อ่ะ
คุณการไหนว่ามีที่ให้เขาตีผีนะ ไหนอ่ะ
โอ๊ย
<laughs> คุณการยิงตรงไหนอ่ะไอเหรียญบาทที่มันบังเขาอ่ะ
เดี๋ยว สะดุ้งเลย
เห็นบาทอะไร
<laughs> ก็เนี่ยดูดิ
ยืนตรงนี้
ไอ้ก้อนถ่านอ่ะเนี่ยดูมันเหมือนไหมก้อนถ่านนาฬิกา
ขาดไบออส
ไม่เขาตีระยะประชิดให้เขายืนตรงไหน
นั่นมันไม่ใช่ ต้องใช้ปืนนั่นปะหลังนี้
ไม่เอาปืนมันก็ตีมีแหละ
อ้าวซวยเลย รอมันกระโดดมาแล้วกัน
เออยืนแม่งตรงนี้แหละเดี๋ยวมันกระโดดข้ามหัวมันเอง
เออ เออใช่โดดแล้วสับเลย
คุณการไม่ทำที่หรอ
ยิงตรงนี้ก็ได้นะหรือจะขึ้นมายิงตรงนี้ก็ได้นะเนี่ย
เหมือนกัน
มีบันไดอยู่ตรงนี้
อ๋อเอาไว้แบบเหมาะกับ sniper อ๋อมุมนี้ใช่ไหม
จะไปยืนยิงตรงสายไฟฟ้า
เฮ้ยมุมนี้ไง
เนี่ย ยิงตรงข้างใต้ก็ได้แต่ระวังตกนะ
วิมาแล้วมุกกล้องเสียเนี่ย
วิตกตกตก วิ
อุ้ยเอา
ตกตก
ไปขึ้นทางไอ้นั่น
ทางนี้ได้ไหม
ไม่อย่าขึ้นทางนี้
เอาละ
ไปที่เดิมพี่
ทางใต้ดินใต้ดิน
มาแล้ว ยืนตรงนี้แหละ
ใหญ่เด็กมิตรภาพ ในเซิร์ฟมีแต่พวกเรา
นี่
โอ้ย
โอ้หมู โอ้
โอ้โหโผล่มาอีกทีโดนปลาเน่า บ้าน่ะ ทำไมกินต้มยำกุ้งไม่หายวะปลาเน่าอ่ะ ไอ้บัฟเอออันนั้นน่ะไอ้ปลาน่ะ ทำไมมันไม่หายวะ โอ้โหดีหนักจังวะ
อืม
ตามมา
โอ้ พี่ขอไม่มองศัตรูมัน อะไร ทำไมมันไม่หาย ต้มยำกุ้งก็ไม่หายหรอวะ โอ้ย
อ้าวโดดลงมาแล้ว มันไปไหนละ อ้าวตาย
เอ้า ไหน
ไอ้เหี้ย มึงโอ้โอ้เอออาเอออา เฮ้ยไอโบมา ไอ้เหี้ยกูมองอะไรไม่เห็นเลยตอนนี้ อ้า โดนอีกแล้ว กูปล่อยรัวๆหรอก ปล่อยไอ้สัตว์ ไม่มองจอแล้ว ไม่มองจอแล้วเนี่ยว่า มึงกัน มึง เดินทะลุสายไฟ ไปกันหมดเลย